สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเมมอีกตัวหนึ่งที่สวนมุมเกษตรนะคะ ตัวนี้คือเมมลูกแมวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูหลายรอบแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาบานอยู่3ต้นด้วยกันนะคะ มุมเกษตรก็เลยอยากจะเอามาอวดเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ตุ่มดอกเขามากันเต็มเลยนะคะ รอบหัวเลยเนาะ วันไหนที่เขาบานเขาบานเป็น เขาบานเขาเรียกว่ามงลงหรือว่าบานรอบต้นหรือว่ามากกว่า 3-4 ดอกขึ้นไปเนี่ยมุมเกษตรจะมาอวดเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็2ต้นนี้เนี่ยเขาบานวันที่2แล้วนะคะ ต้นนี้กับต้นนี้เขาบานวันที่2ต้นนี้เขาเพิ่งบานวันแรกนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยดอกนี้เขาก็น่าจะบานนะคะ พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเขาบาน สมมุติว่าเขายังบานอยู่เนี่ยมุมเกษตรจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าวันที่3เนี่ยเขาบานสวยแค่ไหนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเอาเขามาหลบแดดเนี่ยเขาบานได้ 2-3 วันเลยทีเดียวสำหรับเมมลูกแมวนะคะ เมมลูกแมวเขาเป็นเมมที่เหมือนกับเมมขนแมวคล้ายๆกันมากนะคะ แต่ว่าหัวเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ดอกเขาจะใหญ่กว่ามากนะคะ การผสมเกสรเนี่ยเท่าที่มุมเกษตรเคยผสมเกสรมานะถ้าเกิดว่าเราผสมในต้นเดียวกัน สมมุติว่ามี2ดอกเราผสมในต้นเดียวกัน คือเขาติดฝักเช่นกันนะคะ แต่ฝักเขาก็จะมีเมล็ดไม่เยอะนะ ก็เพื่อนๆที่มีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ส่วนการบางทีถ้าเขาบานดอกเดียวแบบนี้เนี่ยมุมเกษตรผสมไม่ติดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบานหลายต้นแบบนี้เนี่ยมุมเกษตรผสมแล้วเขาติดฝักเยอะอยู่นะคะ เมล็ดเยอะ เพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะว่าจริงๆแล้ว กุลโซเวน่าหรือว่าเมมลูกแมวเนี่ยเขาสามารถที่จะผสมในต้นเดียวกันได้ แต่ว่าควรที่จะผสมข้ามดอกกันนะคะ หรือว่าใครที่ถ้ามี2ต้นบานพร้อมกันแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะผสมข้ามต้นเนาะ ใครที่มีประสบการณ์หรือว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการผสมเกสรเมมลูกแมวนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการผสมเมมลูกแมวในต้นเดียวกันอย่างที่เมื่อกี้มุมเกษตรบอกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ เคยติดตามช่องของมุมเกษตรเนี่ยมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรเก็บฝักของเมมลูกแมวนะคะ แล้วก็จะมีทั้งฝักที่มุมเกษตรผสมเกสรในต้นเดียวกัน ก็คือเขาบาน2ดอก แล้วก็ผสม ในต้นเดียวกันนะคะ กับ อีกฝักหนึ่งนะคะ ที่ผสมข้ามต้นนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างกันชัดเจนนะคะ เราก็พยายามผสมข้ามต้นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าฝักเขาติดยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะ เหมือนจะมี เนี่ยฝักนี้นะคะที่มุมเกษตรผสมเขาในต้นเดียวกันนะคะอีกดอกหนึ่งเขาร่วงไปแล้วนะแต่ฝั่งนี้เนี่ยเขาก็ยังอยู่นะคะส่วนต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรไม่มีคู่ผสมให้เขานะคะเดี๋ยวต้องลุ้นดูว่า อ๋อฝั่งนี้ผสมกับดอกนี้ เขาก็ยังอยู่ดีนะคะไม่ได้ร่วงไปนะเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะส่วนฝั่งนี้เนี่ยเขาบานอีกดอกหนึ่งตรงข้างๆตรงนี้ค่ะแล้วก็ผสมไปนะคะอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ติดเขาร่วงไปแล้วแต่ฝั่งนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาจะเขาไม่อวบใหญ่แต่ว่าเหมือนเขาจะ อันนี้ดอกของเขานะฝักเขาอยู่ข้างในนะฝักเขาจะยังอยู่นะคะน่าจะติดเมล็ดอยู่อย่างที่เมื่อกี้มุมเกษตรบอกก็คือเขาติดเมล็ดแต่ว่าเขาจะติดไม่เยอะนะคะบางทีก็ 2-3 เมล็ดอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่เคยผสมมานะ เป็นเมมที่น่ารักนะคะสวยมากดอกเขาสวยแล้วก็เขาบานนานด้วยนะใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะคะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการชำหน่อนะคะชำหน่อหรือว่าเพาะเมล็ดก็ได้นะ ถ้าเราเพาะเมล็ดขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความพิเศษในแต่ละต้นนะเขาจะไม่เหมือนกันก็คือ บางต้นเนี่ยกลีบดอกเขาก็จะสั้นบางต้นรอบดอกเขาจะมาไวนะคะอย่าง3ต้นนี้เนี่ยคือต้นนี้รอบดอกเขามาไวสุดก็คือเขาจะบาน 2-3 รอบแล้วก็ต้นอื่นเขาถึงจะบานนะคะต้นนี้รอบดอกเขามาไวแล้วก็ดอกเขาบานนานกว่าต้นอื่นนะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเห็นสีไหมก็คือสีชมพูเขาก็จะอยู่ตรงปลายแล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นสีชมพูอ่อนออกขาวๆนะคะส่วนต้นนี้เนี่ยจะเป็นสีชมพูบานเย็นเข้มมากนะคะขอบกลีบของเขาจะเป็นสีขาวๆตรงเนี่ยค่ะส่วนตรงกลางของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูแล้วก็กลีบดอกเขาจะเรียวยาวแหลมกว่าต้นนี้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ต้นนี้เขาดอกเขาก็จะป้อมๆสั้นๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นธรรมดาของไม้เพาะเมล็ดนะคะที่เขาจะมีความแตกต่างของเขาอยู่นะคะพวกหน่อพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเด็ดไปกราฟหรือว่าไปชำได้นะคะกุนโซเวียนาหรือว่าเมมลูกแมวเนี่ยสามารถกราฟได้แล้วก็เด็ดหน่อชำได้นะรากเขามาไวนะคะแต่ว่าหน่อเขามาค่อนข้างจะ ต้องรอให้อายุเขาถึงนะคะหน่อเขาถึงจะมาแล้วก็มาค่อนข้างที่จะช้านิดหนึ่งนะคะก็ส่วนเมล็ดของเขาเนี่ยฝักหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันสามารถที่จะเพาะออกมาได้เยอะเลยทีเดียวนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของ Mammillaria guelzowiana นะคะ หรือว่าเมมลูกแมวแค่นี้ก่อนนะคะใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับกุนโซเวียนาหรือว่าเมมลูกแมวก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเมมลูกแมวแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะนี่มีเมมชูแมนนะคะต้นหนึ่งนะคะมุมเกษตรยังไม่มีเวลามาเก็บฝักของเขาเลยนะคะมีอยู่หลายต้นแต่ว่าพอดีต้นนี้บานนะมุมเกษตรก็เลยเอามาวางตรงนี้แล้วก็เขาไม่มีคู่ผสมนะมุมเกษตรก็กะว่าจะเอา ไอ้แมมลูกแมวเนี่ยลองไปแตะๆดูเผื่อเขาจะติดนะคะ อ่ะวันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ